นิยายเรื่องลิขิตแค้นหวนคืนตอนที่ 21 ลานประลองใต้สายตาฟ้างานประลองใหญ่กลางเมืองหลวงเปิดม่านขุนนางและเหล่าบัณฑิตต่างมารวมตัวเพื่อชมศึกเชิดชูตระกูลซึ่งแท้จริงคือเวทีที่เซียวอวิเซินวางหมากเจ้าหรูเยี่ยปรากฏตัวในชุดขาวสะอาดนำพลังวิญญาณแฝงในกระบวนท่าจนแม้แต่นักพรตยังขมวดคิ้วซูเหยียนแซงเป็นผู้ชมแต่มือกำยันทำลายคำสะกดไว้แน่นเมื่อถึงจังหวะสำคัญ เซียวอวี่เซินกระซิบคำเดียวเดี๋ยวนี้ยันถูกเผาพลังวิญญาณแฝงในตัวหรูเย่ระเบิดออกกลางเวทีตอนที่ 22 ใต้หน้ากากเงาเจ้าหรูเย่ทรุดลงกลางเวทีเลือดไหลออกจากหูและจมูกดวงตาเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทก่อนร่างเธอเปล่งเสียงทุ้มต่ำไม่ใช่เสียงของนางผู้ที่ฝังข้าไว้เมื่อ 20 ปีก่อน บัดนี้ข้าจะคืนสนองเสียงสั่นสะเทือนทั่วลานประลองราชองครักษ์พากันชักกระบี่วินอเจิ้งหานพุ่งเข้าประคองหรูเย่ทว่าโดนพลังผลักกระเด็นจนเลือดซึมจากมุมปากซูเหยียนมองภาพนั้นโดยไม่รู้ว่าตนกำลังน้ำตากลอ หรือลึกๆใจยังเป็นห่วงเขาอยู่จริงๆตอนที่ 23 พลังเลือดต้องห้ามเพื่อหยุดวิญญาณร้ายที่สิงอยู่ในร่างหรูเย่เซียวอวี่เซิงใช้ค่ายเวทปิดวิญญาณกระจกน้ำแข็งต้องแลกด้วยเลือดของผู้สร้างเขาถูกดูดพลังวิญญาณไปช้าๆขนาดร่ายเวทซูเหยียนร้องห้ามแต่สายเกินไปข้าเคยบอกว่า ยอมอยู่ตรงข้ามกับความเกลียดของเจ้าก็ได้แต่หากวันนี้ต้องยืนข้างแค้นเจ้าเพื่อหยุดนางข้าก็ยอมอีกเช่นกันร่างหรูเย่สลบพลังเมื่อจางหายทว่าสีหน้าวีนอเจิ้งฮานกลับเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเขาเริ่มเข้าใจ ว่าตนเคยรักเปลือกไม่ใช่หัวใจของคนข้างกายตอนที่ 24 ความจริงในคืนพายุหลังเหตุการณ์สงบวินอเจิ้งฮานบุกมาหาซูเหยียนที่เรือนกลางสายฝนเจ้ารู้อยู่แล้ว ว่าหรูเย่มีบางอย่างผิดปกติแต่เจ้ากลับปล่อยให้ข้าถูกควบคุมถูกใช้เหมือนหมากในเกม ซูเหยียนตอบเสียงเรียบใช่ ข้าปล่อยให้เจ้าเจ็บเหมือนที่เจ้าปล่อยข้าตายทั้งเป็นในอดีตเช่นนั้น เจ้าคิดว่าการล้างแค้นนี้คุ้มค่าหรือยังยัง นางตอบช้าๆเพราะคนที่เจ็บยังไม่ใช่เจ้าแต่เพียงผู้เดียวตอนที่ 25 ทางแยกกลางเปลวเทียนคืนนั้นซูเหยียนนั่งจ้องเปลวเทียนในห้องเงียบเซียวอวี่เซินบาดเจ็บหนักจากค่ายเวทส่วนวินอเจิ้งฮานเริ่มสลายความหลงผิดนางได้รับจดหมายจากราชองครักษ์ลับมีคำสั่งลับให้จับตัวนางฐานพัวพันคาถาต้องห้ามในจดหมายนั้นแนบตราราชองค์การซึ่งเขียนด้วยลายมือ ของวินอเจิ้งฮานเองนางกำกระดาษแน่นดวงตาไร้แววหมากสุดท้าย ต้องเดินด้วยเลือดเท่านั้นแล้วหรือตอนที่ 26 เบื้องหลังตราราชองค์การหลังได้รับราชองค์การสั่งให้จับตัวซูเหยียนนางลอบเข้าไปในจวนราชครูวินอในยามวิกาลเพื่อพิสูจน์ให้แน่ใจว่าเขาเป็นผู้ส่งจริงสิ่งที่พบนั้น กลับไม่ใช่แค่เอกสารแต่เป็นบัญชีลับที่ระบุรายชื่อผู้ถูกทดลองวิญญาณควบจิตชื่อสุดท้ายในรายชื่อ คือเจ้าหรูเยี่ยและใต้รายชื่อเหล่านั้นมีลายเซ็นของบิดาวินอเจิ้งฮานเสียงประตูเปิดวินอเจิ้งฮานยืนอยู่ตรงนั้นสีหน้าเย็นเยียบเจ้า คิดว่าความจริงจะช่วยให้เจ้ารอดหรือข้าคิดว่ามันจะช่วยให้ข้าทำลายเจ้าต่างหากซูเหยียนตอบโดยไม่กระพริบตาตอนที่ 27 บ่วงกรรมสายสุดท้ายเจ้าหรูเย่รู้ความจริงว่าตนเองเป็นเพียงภาชนะนางลุกขึ้นท่ามกลางอาการบาดเจ็บและหายตัวจากเรือนหลวงคืนหนึ่งนางแอบเข้าพบซูเหยียนในป่าทึบข้าเกลียดเจ้ามาตลออดอ หรูเย่กล่าว แต่วันนี้ข้าขอร่วมมือ เพื่อล้างแค้นให้ตัวข้าเอง ซูเหยียนไม่ตอบทันทีเพียงกล่าวเสียงเบา เจ้าจะไม่ลังเลใช่ไหม เพราะข้าจะไม่ให้โอกาสเจ้าอีก ใจข้าตายไปตั้งแต่วันแรกที่เขาเลือกเจ้าแล้ว หรูเย่ตอบกลับคืนที่สองของพันธสัญญา จึงถูกผูกด้วย หญิงสองคนที่ถูกหักหลังเหมือนกัน ตอนที่ 28 ความตายที่ต้องเกิดเซียวอวี่เซินล่วงรู้ว่าซูเหยียนจะก่อกบฏเพื่อล้างตระกูลวินอ เขาห้ามนางไม่ได้จึงขอเพียงร่วมในแผนเพื่อให้เลือดไหลน้อยที่สุดแต่ในคืนประชุมลับกับขุนนางฝ่ายธรรม เขาถูกลอบแทงจากสายลับของวินอเจิ้งฮาน ก่อนหมดสติเขากระซิบฝากข้อความถึงซูเหยียนว่า อย่าให้อดีตครอบงำเจ้า จนลืมว่าข้าคือคนเดียวที่ไม่เคยหันหลังให้เจ้า เลือดไหลรินปนกับน้ำตาเงียบเงียบวิญญาณของเขาเหมือนถูกทิ้งไว้กลางพายุ ที่ไม่มีใครหันกลับมาเห็นตอนที่ 29 ไฟแค้นล้อมจวนวินอกลางดึกของวันที่ฟ้าสลัวซูเหยียนนำกำลังลับบุกจวนตระกูลวินอ วินอเจิ้งฮานยืนกลางลานพร้อมองครักษ์100 คน เจ้าทรยศแผ่นดิน เปล่าข้าทวงสิ่งที่พวกเจ้าขโมยไป เสียงตะโกนคำสั่งดังขึ้นไฟถูกจุดรอบจวนหญิงสาวผู้เคยบอบบางกลับยืนท่ามกลางควันไฟอย่างไร้ความกลัว วินอเจิ้งฮานถูกซัดจนกระบี่หลุดมือ ซูเหยียนยกกระบี่ขึ้นแต่ในวินาทีสุดท้าย นางไม่แทงลงไป ข้าอยากให้เจ้ามีชีวิต เพื่อจำไว้ว่าเจ้าสูญเสียข้าไปตลอดกาล ตอนที่ 30 ผู้รอดหรือผู้แพ้เหตุการณ์สงบราชสำนักส่งคำสั่งปลดตระกูลวินอหรูเย่ถูกเนรเทศไปชายแดนอย่างเงียบงัน ส่วนซูเหยียนปฏิเสธตำแหน่งที่ราชาเสนอให้ นางไปเยี่ยมเซียวอวี่เซินที่ยังนอนไม่ได้สติ มือวางบนหน้าอกเขาเบาๆ ข้ายังอยู่ตรงนี้ แม้เจ้าจะไม่รู้แล้วว่าข้าคือใคร เพราะเจ้าคือสิ่งเดียวที่ข้ารู้ว่าไม่เคยหลอกข้า แสงตะวันเช้าส่องผ่านม่านบางๆแต่นางรู้ดีว่า แสงนั้นไม่เคยส่องถึงใจของผู้แบกแค้น ตอนที่ 31 รอยแผลบนดวงจันทร์ซูเหยียนตื่นกลางดึกอีกครั้งจากฝันเดิม ฝันที่เซียวอวี่เซินยังลุกขึ้นยิ้มและเอื้อมมือมา แต่เมื่อลืมตามีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบาของเขาที่ยังนอนนิ่งไม่รู้สึกตัว หมอยาชราผู้เฝ้าดูอาการกล่าวอย่างสิ้นหวัง เขาไม่เจ็บกายอีกต่อไปแล้ว แต่เขาอาจลืมเจ้าไปตลอดชีวิต ซูเหยียนหัวเราะเยาะตนเอง ข้าทำทุกอย่างเพื่อให้คนจำสิ่งที่ทำกับข้า แต่คนเดียวที่ข้ากลัวจะลืมข้ากลับเป็นคนที่ข้าไม่เคยคิดล้างแค้น ตอนที่ 32 จดหมายลับในกล่องไม้เก่าในห้องสมุดร้างของเรือนเดิมนางค้นเจอกล่องไม้ที่บรรจุจดหมายฉบับสุดท้ายของเซียวอวี่เซิน เขาเขียนไว้ก่อนบาดเจ็บว่า มากกว่า หากเจ้าอ่านจดหมายฉบับนี้แปลว่าข้าคงช่วยเจ้าไม่ได้อีกแล้ว ข้าไม่รู้ว่าจุดจบขององค์การล้างแค้นคืออะไร แต่ข้าอยากให้เจ้ามีจุดเริ่มต้นขององค์การใช้ชีวิต มากกว่า ในโลกนี้มีคนมากมายอยากเห็นเจ้า ล้ม มีไม่กี่คนที่อยากเห็นเจ้า ลุก ข้าอาจไม่ใช่คนที่เจ้ารักที่สุด แต่ข้าหวังว่าจะเป็นคนที่ทำให้เจ้าหยุดเกลียดได้บ้าง ซูเหยียนพับจดหมายแน่บอกน้ำตาหยดแรก ไหลเงียบๆตอนที่ 33 ความลับของหรูเย่ข่าวลือแพร่สะพัดว่าเจ้าหรูเย่เสียชีวิตระหว่างทางไปชายแดนแต่แท้จริงแล้วนางได้หลบหนีด้วยความช่วยเหลือขององครักษ์คนหนึ่งผู้ซึ่งเคยรักนางอย่างเงียบงันเขาส่งข่าวลับถึงซูเหยียนว่ามากกว่า นางกำลังสร้างลัทธิใหม่ทางเหนือใช้พลังจิตวิญญาณควบคุมผู้อื่นอีกครั้งมากกว่าเพราะแม้จะไม่ใช่ภาชนะของใครนางก็เลือกจะเป็นปีศาจของตัวเองซูเหยียนปิดจดหมายนั้นด้วยมือสั่นข้า ทำให้นางเป็นเช่นนั้นงั้นหรือไม่ใช่แค่วินอเจิ้งหาน แม้แต่หรูเย่ก็ไม่รอดจากแค้นของข้าตอนที่ 34 ฟ้าผ่ากลางวิหารเงียบซูเหยียนเข้าเฝ้าพระราชามีคำสั่งให้แต่งตั้งนางเป็นเจ้ากรมเวทหลวงเพื่อดูแลความสงบทางจิตวิญญาณของแคว้นนางปฏิเสธอย่างเด็ดขาดข้าไม่คู่ควรกับตำแหน่งใดทั้งสิ้นเพราะข้าเคยใช้เวทมนต์เพื่อสร้างความแค้นไม่ใช่ความสงบในขณะนั้นวิหารถูกฟ้าผ่าเปรี้ยงเดียวสะท้อนแรงสะท้านใจของทุกผู้คนพระราชาเอ่ยเบาๆถ้าเจ้าปฏิเสธข้าจะให้ตำแหน่งนี้กับคนที่พร้อมใช้อาคมควบคุมคนทั้งแคว้น เจ้าจะยอมให้ใครสานต่อสิ่งที่เจ้าพยายามทำลายหรือ ตอนที่ 35 วิญญาณที่ตื่นขึ้นเช้าของวันที่ฟ้ามนเซียวอวิเซินลืมตาช้าๆร่างยังอ่อนแรงแต่เสียงกระซิบของเขาชัดเจนเจ้า ร้องไห้เพราะข้าหรือซูเหยียนนั่งข้างเตียงมือสั่นข้าไม่ร้อง ข้าเพียงเสียใจที่ข้าอาจไม่มีโอกาสพูดคำหนึ่งกับเจ้าคำอะไร ขอบคุณที่อยู่ข้างข้าตลอดแม้ข้าจะกลายเป็นคนที่เจ้าควรหนีที่สุดเขายิ้มเบาบางข้ายังอยู่ตรงนี้ และเจ้าก็ยังเป็นเจ้าคนเดิมเจ้าที่ไม่ยอมให้อดีตฆ่าตัวตนของตัวเองทั้งสองสบตากันโดยไม่มีคำว่ารักแต่ความเข้าใจในนั้นหนักกว่าคำใดทั้งสิ้นตอนที่ 36 เสียงจากหุบเหวซูเหยียนตัดสินใจเดินทางไปยังชายแดนทางเหนือลึกเข้าไปในหุบเหวม่านหมอกสถานที่ที่ลัทธิของหรูเย่ตั้งมั่นนางต้องการเจรจาไม่ใช่ต่อสู้แต่หรูเย่กลับยิ้มเย็นพร้อมกล่าวว่าเจ้ามาช้าไป ข้าไม่ได้ต้องการเจรจาแต่ต้องการให้เจ้ารู้ว่าแม้แต่เจ้าก็หนีจากการควบคุมไม่พ้นหรูเย่เผยว่าซูเหยียนเองก็เคยโดนสลักอาคมบังคับตั้งแต่ยังเด็กอาคมที่ทำให้นางหลงคิดว่าการล้างแค้นคือสิ่งถูกต้องตอนที่ 37 หวนคืนจุดเริ่มต้นด้วยความสั่นไหวในใจซูเหยียนเริ่มสืบย้อนกลับในตำราลับพบว่ามีเพียงวิธีเดียวที่จะปลดอาคมควบคุมจิตในตัวนางเองคือต้องทำลายต้นกำเนิดเวทเลือดซึ่งฝังอยู่ในร่างขององอ เซียวอวี่เซินเซียวอวี่เซินรู้ข่าวด้วยตัวเองเขายิ้มอ่อนก่อนจะกล่าวว่าหากการมีชีวิตของข้าคือโซ่ตรวนในใจเจ้า ข้าก็ยินดีตายเพื่อให้เจ้าเป็นอิสระเสียทีตอนที่ 38 เงาสุดท้ายในใจคืนสุดท้ายของฤดูหนาวซูเหยียนจุดตะเกียงในวิหารร้างพร้อมเซียวอวี่เซินผู้ยินยอมทำพิธีเขาถามนางหากชีวิตเราสลับกัน เจ้าจะยอมเสียข้าเพื่อให้ตัวเองรอดไหมนางนิ่งน้ำตาไหลแต่ไม่ตอบพิธีเริ่มขึ้นแสงเวทสว่างจ้าอาคมหลุดออกจากกลางนางแต่วิญญาณของเซียวอวี่เซินก็ค่อยๆเลือนหายพร้อมเสียงสุดท้ายของเขามากกว่าเจ้าควรได้ใช้ชีวิต แม้ไม่มีค่า ตอนที่ 39 จดหมายไม่มีผู้รับหลายเดือนผ่านไปซูเหยียนส่งจดหมายไปยังเรือนว่างเปล่า เขียนถึงเซียวอวีเซินราวกับเขายังอยู่มากกว่า เจ้าเคยถามข้าว่าข้าจะเลือกอะไร หากย้อนกลับไปได้คำตอบของข้า คือข้าอยากเจอเจ้าอีกครั้งโดยไม่ต้องรู้จักคำว่าแค้น มากกว่า เพราะเจ้า คือสิ่งเดียวที่ข้าไม่เคยอยากทำลาย ตอนที่ 40 ท้องฟ้าที่ไม่มีชื่อใครหลายปีผ่านซูเหยียนไม่กลับสู่เมืองหลวงนางกลายเป็นผู้เฝ้าอารามเงียบงันบนยอดเขา ไม่มีชื่อไม่มียศผู้คนเรียกนางว่า ท่านหญิงเงา เล่าขานว่านางเป็นหญิงผู้มีพลังสะกดปีศาจแต่ไม่เคยยิ้มเลยตลอดชีวิตในคืนที่ฟ้าสงบนางยืนมองดวงดาวพร้อมกระซิบกับตนเองว่าข้าล้างแค้นได้หอมอดอ แต่ข้ากลับไม่มีใครให้กลับไปหาอีกเลย ม่านบทสุดท้ายปิดลง ไม่มีชัยชนะไม่มีความพ่ายแพ้มีเพียง หัวใจหนึ่งดวงที่ถูกลืมไว้ในอดีต